สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะ ประจำวันสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ประจำวันเสาร์นะคะที่หกนะคะ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ คำพยากรณ์นะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพิ่มข้อคิดในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ เริ่มต้นกันที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ประจำวันเสาร์ที่หกมีนาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ คิงเหรียญนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ รวมถึงจะเกี่ยวข้องในเรื่องของแบงก์ธนาคารนะคะนะ การทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อสิ่งต่างๆนะคะ มีดวงของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะนะ หกไม้เท้านะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานการเรียนการสอบแข่งขันนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะคิงดาบนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะ ให้เราต้องแก้ไขให้เราต้องตัดสินใจในวันนี้นะคะ การเงินนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีการค้าการขายมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ มีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะกำลังมองหาช่องทางลู่ทางในการลงทุนในการขยับขยายกิจการนะคะทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์นะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ ความรักค่อนข้างจะห่างเหินนะคะนะ เรียกว่าไม่ค่อยจะได้พูดได้คุยกันสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ คนโสดจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงนะคะนะ ให้กับตนเองมากกว่านะคะ เรียกว่าจะมองในเรื่องของอนาคตนะคะนะ การเรียนการศึกษานั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันอาทิตย์นะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้น จะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะนะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ อย่ากลัวกับสภาวะที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ ขอให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ที่จะทำนะคะ ในสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ แล้วเราจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์ มีเลขหก แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ ที่จะให้โชคนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะหนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันจันทร์สามดาบต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดการกระทบกระทั่งกันการมีปากมีเสียงกันนะคะ พูดจาเหน็บแนมหรือว่าไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ อาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า <coughs> เคร่งเครียดนะคะ ในวันนี้นะคะสิบไม้เท้านะคะ งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างนะคะนะ เรียกว่างานสิ่งต่างๆรุมเร้าเข้ามากันเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้สิบถ้วยนะคะ แต่ก็เรียกว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูดีนะคะ รวมถึงการทำงานนะคะ เรียกว่าต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ จะประสบผลสำเร็จกว่าเราทำคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนนะคะ อย่าขี้เหวี่ยงขี้วีนนะคะนะ เดี๋ยวจะเสียงานใหญ่นะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ หาเก่งใช้เก่งนะคะนะ กินเก่งทานเก่งซื้อความสุขให้กับคนรักให้กับครอบครัวนั่นเองนะคะนะ รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะหนี้สินบางสิ่งบางอย่างก็เรียกว่ายังสามารถที่จะไกลเกลี่ยเคลียร์ได้นะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะนะ บางคนก็เรียกว่าเหนื่อยๆกับงานนะคะ พอกลับมาบ้านก็อาจจะอารมณ์เสียมีความหงุดหงิดใจนะคะนะ เรียกว่าเราต้องปล่อยวางนะคะนะ รวมถึงบางคู่นะคะ มีสิบถ้วยนะคะ ก็เรียกว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะนะ มีเวลาทานข้าวร่วมกันนะคะนะ หรืออาจจะพาคนรักพาครอบครัวไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ เรียกว่าจะเป็นการสานความสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองนะคะส่วนคนโสดนะคะนะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับพี่ๆน้องๆอยู่กับเพื่อนมากกว่านะคะนะ เรียกว่ายังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ เพราะบางคนก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในสภาวะเจ็บปวดใจนะคะ ในเรื่องของความรักที่ผ่านมาเหนื่อยๆกับความรักนั่นเองนะคะ เลยยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวถ้ามีปัญหากันอยู่นะคะ เรียกว่ามันยังเป็นความรักที่คาราคาซังตัดกันไม่ขาดนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะนะ เพราะว่าวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการยกแบกหามของหนักนะคะนะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของการยืนการทรงตัวให้ดีด้วยนะคะ รวมถึงระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ เจ็บคอไอมีเสมหะภูมิแพ้นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเจ็บหัวใจนะคะนะ ไขมันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันจันทร์นะคะสิบถ้วยนะคะนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนแอนะคะ ไม่มีเรี่ยวมีแรงนะคะ ให้นึกถึงครอบครัวนะคะ ยังมีคนที่เขารักแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเรานะคะ ยังมีคนที่ปรารถนาดีกับเรานะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือเรานะคะนะ บางครั้งเราอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ จนหลงลืมคำว่าครอบครัวนะคะนะ อย่าลืมหันมาเอาใจใส่ดูแลครอบครัวของเราด้วยก็แล้วกันนะคะนะ รวมถึงนะคะนะใครที่ ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะระวังมันจะเฉียดนะคะสามดาบนะมันจะเฉียดนะคะมันจะเจ็บปวดใจได้นะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลขเลขสามนะคะเลขศูนย์นะคะแล้วก็เลขหนึ่งนะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคารนะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันอังคารอัศวินเหรียญนะคะมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่อัศวินเหรียญจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเล่นหุ้นการเล่นหวยนะคะการเป็นเจ้ามือการลงทุนนั่นเองนะคะนะเด็กถือดาบนะคะก็เรียกว่าบุตรบริวารลูกหลานอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้นะคะคนอายุน้อยกว่านะคะนะเรียกว่าอาจจะนำพาปัญหามาให้เรานั่นเองนะคะหนึ่งเหรียญนะคะนะก็เรียกว่ามีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะนะส่วนใหญ่นะคะคนวันอังคารนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการของเหรียญนะคะก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของงานบัญชีงานตัวเลขนะคะนะหรือการค้าการขายนั่นเองการลงทุนนะคะจะประสบผลสำเร็จดีนะคะหน้าที่การงานระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะนะอาจจะเกิดการ มีปัญหากันนะคะไม่เข้าใจกันทัศนคติความคิดเห็นขัดแย้งกันนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนวันอังคารนะคะเรียกว่ามีโชคลาภลอยเข้ามานะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะนะการเล่นหุ้นก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จจะได้ผลกำไรที่ดีนะคะในวันนี้นะคะรวมถึงการเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะแต่คนวันอังคารเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะเข้ามาก้อนใหญ่ก็ออกไปก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะรวมถึงช่วงนี้อาจจะหมดไปกับบุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันอังคารไม่โดดเด่นนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดการกระทบกระทั่งกันด้วยนะคะหรือใครบางคนนะคะอาจจะงอนนะคะเพื่อที่จะให้แฟนมาง้อนะคะงอนเพื่อที่จะได้ของขวัญของฝากจากคู่รักจากคู่ครองนั่นเองนะคะนะถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะอาจจะต้องเปย์นิดนึงนะคะนะซื้อของขวัญของฝากของมีค่านะคะง้อภรรยาด้วยนะคะนะถ้าเป็นในเรื่องของคนโสดนะคะคนโสดเรียกว่าช่วงนี้นะถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่ คือคนโสดต้องเป็นประเภทแบบ เจ้าบุญทุ่มน่ะเออสายเปย์นะคะนะคุณถึงจะมีความรักดีๆนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาหาคุณส่วนใหญ่จะเป็นคนที่จะมาในเรื่องของผลประโยชน์เสียมากกว่าความรักนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันอังคารต้องระมัดระวังในเรื่องของของแหลมของมีคมนะคะนะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะมาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันอังคารนะคะคิงไม้เท้านะคะจะทำอะไรควรจะมีในเรื่องของการจัดการการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีให้รอบคอบนะคะนะอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะอย่าตัดสินใจอะไรโดยพละการนะคะนะเรียกว่าคิดหลายๆอย่างให้ดีเสียก่อนก่อนลงมือทำนั่นเองนะคะควรจะมีในเรื่องของการวางแผนนะคะนะรวมถึงคิงไม้เท้าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานการลงทุนประสบผลสำเร็จดีค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาจะอุปถัมภ์นะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภมีนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ เลขศูนย์เลขหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารหมอฟ้าแนะนำนะคะ มีเด็กถือดาบนะ ให้ทำบุญกับเด็กพิการเด็กยากไร้เด็กด้อยโอกาสนะคะนะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธนะคะหนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนวันพุธจะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันพุธนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ ได้กัลยาณมิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีนะคะนะ เรียกว่ามีคนคอยเมตตาเอ็นดูนะคะนะสี่ถ้วยแต่ก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจกังวลใจบ้างนะคะนะหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วก็หวังเอาไว้นั่นเองนะคะ Judgment นะคะนะก็เรียกว่าเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ เป็นไพ่ของการหลุดพ้นนะคะนะใครที่ทำดีก็เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ จะได้รับข่าวดีมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะนะเรียกว่าชีวิตช่วงนี้เหมือนกับการถูกปลดปล่อยนั่นเองนะคะนะเรียกว่าจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะนะไม่ว่าจะเป็นมิตรเป็นคนรอบข้างนะคะนะรวมถึง Judgment นะคะมีดวงของการเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไป งานอวมงคลนะคะ เดินทางไปทำบุญนะคะนะรวมถึงใครที่มีในเรื่องของการติดสินบนนะคะ อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะนะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามานะคะ แต่อย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะนะรวมถึงคนวันพุธนะคะ ก็เรียกว่าดวงมีคนอุปถัมภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคู่ครองจากคุณพ่อคุณแม่นะคะนะเรียกว่ามีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ มีบ้างนะคะ งอนกันระหองระแหงกันไม่เข้าใจกันนะคะนะรวมถึงนะคะนะคนวันพุธอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบมากเกินไปนะคะ บางครั้งทำให้คนรักแบบอาจจะไม่ค่อยพึงพอใจกับเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีดวงของการกลับมาคืนดีกันนะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ เรียกว่าคนโสดค่อนข้างจะช่างเลือกนะคะ เลือกมากเลือกเยอะหาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะนะ แต่ก็มีดวงของการได้พบรักเรียกว่าเจอปุ๊บถูกใจในทันทีนั่นเองนะคะ เพราะว่าไพ่ Judgment นะคะบ่งบอกว่าคู่ที่ติดตามกันมานะคะนะคู่ที่เจอกันแล้วมีความรู้สึกว่าผูกพันกันนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันพุธต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนปวดประจำเดือนนะคะ การเป็นริดสีดวงด้วยนะคะนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันพุธนะคะไพ่เดทนะคะนะก็เรียกว่าจะมีดวงของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าจบจากสิ่งหนึ่งก็จะได้ไปเริ่มต้นกับสิ่งหนึ่งที่ดีกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนคนวันพุธนะคะ ขอแค่ให้เราหมั่นทำความดีนะคะทำแต่สิ่งดีๆนะคะนะเรียกว่าคนไม่เห็นเทวดาผีสางก็จะเห็นนะคะนะเพราะฉะนั้นอย่าย่อท้อต่อการทำความดีนะคะ เพราะว่าการทำความดีนะคะ จะเป็นบุญกุศลที่หนุนนำให้ชีวิตเรานะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนั่นเองนะคะไพ่เดทนะคะอาจจะดูเป็นไพ่ที่น่ากลัวนะคะแต่ถ้าเรามองในเรื่องของจุดเปลี่ยนนะคะนะเรียกว่าเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งจบจากสิ่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนไปสิ่งหนึ่งที่ดีกว่านั่นเองนะคะก็เรียกว่าคนวันพุธนะคะมีโชคกับคนตายนะคะนะ ให้มันทำบุญนะคะนะกับโลงศพกับคนตายซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะใครที่มีในเรื่องของการติดสินบนก็ต้องไปแก้บนด้วยนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภมีนะคะแต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะนะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลขสองมีเลขศูนย์นะคะนะแล้วก็เลขสี่นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันพุธนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ หนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันพฤหัสสองไม้เท้านะคะจะได้รับข่าวดีนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามามีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะรวมถึงช่วงนี้จะทำอะไรควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษามีบัดดี้นะคะนะหรือตัวเราเองอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะการค้าขายในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนะคะจะประสบผลสำเร็จดีนะคะแต่ตัวเรานะคะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้การหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตนเองเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะรวมถึงจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญานะคะนะ Justice นะคะให้รอบคอบด้วยนะคะรวมถึงใครบางคนอาจจะต้องเข้าไปไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นนะคะ Justice จะเกี่ยวข้องในเรื่องของสถานที่หน่วยงานราชการนะคะนะ ไพ่พระสังฆราชนะคะนะก็เรียกว่าดวงมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะถ้าช่วงนี้มีปัญหาอะไรนะคะติดขัดนะคะก็เรียกว่าไกล่เกลี่ยเคลียร์กันได้นะคะนะเรียกว่าไพ่พระสังฆราชจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆนะคะนะรวมถึงการสวดมนต์การไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะรวมถึงนะคะตัวเราเองนะคะอาจจะต้องมองหาในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะขอคำชี้แนะขอคำแนะนำขอแนวทางสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะจะทำอะไรก็ให้มีความรอบคอบนะคะอย่าตัดสินใจอะไรโดยพลการนะคะถ้าเราไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะคะมองหาที่ปรึกษานะคะที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะด้านเฉพาะทางนะคะโดยเฉพาะใครบางคนที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะนะการขยับขยายกิจการการต่อยอดธุรกิจนะคะนะก็เรียกว่าควรจะศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะโดยเฉพาะใครที่จะทำในเรื่องของการค้าการขายนะคะก็ต้องเน้นในเรื่องของสุขลักษณะความสะอาดเป็นหลักด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนวันพฤหัสนะคะมีความรอบคอบมากขึ้นการเงินไม่ติดขัดนะคะมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะรวมถึงถ้าจะมีในเรื่องของการลงทุนเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการร่วมหุ้นนะคะถึงสองหุ้นนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะโดยภาพรวมแล้วคนวันพฤหัสชอบจับผิดคนรักไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักนะคะกลัวคนรักนอกใจนั่นเองนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะได้คู่รักคู่ครองที่ดีเป็นกัลยาณมิตรเป็นที่ปรึกษาที่ดีต่อกันนะคะคนโสดนะคะเรียกว่าช่วงนี้โสดนานแต่งงานช้านะคะด้วยสภาวะของการที่แบบช่างเลือกนะคะนะเพราะว่าไพ่เฮอร์มิตนะคะบ่งบอกในเรื่องของการเป็นครูบาอาจารย์นะคะนะการให้วิชาความรู้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะทำให้บางครั้งเอ่อเรียกว่ามีในเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์นะคะที่แม่นยำทำให้เอ่อถ้าในเรื่องของความรักแล้วอาจจะดูเรื่องมากเลือกเยอะหรือว่าช้าในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะเรียกว่าใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่ต้องพบแพทย์พบหมอนะคะนะตรวจสุขภาพประจำปีนะคะหรืออาจจะต้องพบแพทย์พบหมออยู่บ่อยๆเพื่อรักษาอาการที่เป็นอยู่นั่นเองนะคะมาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนเกิดวันพฤหัสนะคะห้าถ้วยนะคะมีดวงของการเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะเดินทางไปงานอวมงคลนะคะเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่หรือเดินทางไปพบครูบาอาจารย์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมีดวงของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะนะใครที่มีในเรื่องของคดีความนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะแต่ก็เรียกว่าสามารถที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหากันได้นะคะห้าถ้วยนะคะคนวันพฤหัสอย่ามัวแต่จมปักอยู่กับความทุกข์นะคะอย่ามัวคิดถึงแต่อดีตคิดถึงแต่สิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้นะคะเรียกว่าควรอยู่กับปัจจุบันและอนาคตจะดีกว่านะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคลองเสี่ยงเซียมซีดูนะคะนะมีโอกาสที่จะได้โชคหรือตัวเลขจากเอกสารนั่นเองนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลขสองมีเลขหนึ่งแล้วก็เลขห้านะคะที่จะให้โชคนะคะคนวันพฤหัสนะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนตายนะคะกับโลงศพนะคะรวมถึงให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาลหลักเมืองนะคะนะหรือการอาจอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเช่าการบูชาวัตถุมงคลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะนะรวมถึงอย่าลืมขอพรจากคุณพ่อคุณแม่พระในบ้านเราด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนวันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันศุกร์สิบเหรียญนะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะรวมถึงใครที่กำลังมองในเรื่องของการการอยากได้บ้านอยากได้ที่อยู่ที่อาศัยนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นนายหน้าการเป็นเซลล์นั่นเองนะคะคิงไม้เท้านะคะการจัดการการวางแผนงานการวางโครงการการมีไอเดียมีโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะหนึ่งถ้วยนะคะงานบริการงานโรงแรมนะคะนะหรืออาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำบ้านเช่าห้องเช่าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหนึ่งถ้วยมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะจะได้รับข่าวดีนะคะการค้าการขายมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะมีกำไรเป็นกอบเป็นกำเข้ามานะคะ รวมถึงหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะจะมีในเรื่องของการลงทุนการร่วมหุ้นขยับขยายกิจการต่อยอดธุรกิจออกไปอีกนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้นะคะมีดวงที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมแล้วแฮปปี้มีความสุขดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะนะรวมถึงถ้าคนโสดมีดวงของการสละโสดการได้พบรักนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันศุกร์กินเก่งทานเก่งนะคะระวังน้ำหนักตัวขึ้นนะคะในช่วงนี้นะคะรวมถึงให้ระมัดระวังในเรื่องของไขมันเบาหวานด้วยนะคะควรจะมีในเรื่องของการออกกำลังกายบ้างการตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการซื้ออาหารเสริมมาดูแลบำรุงร่างกายนะคะในช่วงนี้นะจ๊ะมาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนเกิดวันศุกร์นะคะนะหกถ้วยนะคะมีดวงของการเดินทางไปในสถานที่เก่าๆได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่านะคะนะก็เรียกว่าใครที่มีปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะมีดวงของการกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนั่นเองนะคะนะหกถ้วยก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะเป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างนั่นเองนะคะนะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะลองดูนะคะตัวเลขเก่าๆนะคะนะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะนะจะให้โชคได้นะคะรวมถึงถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลขศูนย์นะคะมีเลขหนึ่งแล้วก็เลขหกนะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันเสาร์สี่ไม้เท้าหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะประสบผลสำเร็จดีนะคะสี่ไม้เท้างานเลี้ยงงานฉลองนะคะงานปาร์ตี้ภายในครอบครัวนะคะอัศวินไม้เท้ามีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าการได้รับข่าวดีนะคะหรืออาจจะมีคนเดินทางมาหาเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเด็กถือเหรียญนะคะการค้าการขายได้มีผลกำไรที่ดีเข้ามานะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะนะรวมถึงใครที่ตกงานว่างงานมีดวงของการได้งานนะคะใครที่กำลังมองหาในเรื่องของการทำกิจการเป็นของตัวเองนะคะก็ต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆให้ดีให้รอบคอบด้วยนะคะนะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์การเงินไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะนะเรียกว่าต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะคนเกิดวันเสาร์มีโชคกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่ามีโชคตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะรวมถึงใครบางคนช่วงนี้อาจจะกำลังมองในเรื่องของรถยวดยานพาหนะหรือว่าที่อยู่ที่อาศัยนั่นเองนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้วมีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้รวมถึงใครที่อยากจะมีลูกนะคะ มีดวงของการตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คนโสดมีดวงของการสละโสดได้พบรักได้พบคนถูกใจได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะนะได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือได้คู่ที่เรียกว่าเป็นรักต่างวัยนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันเสาร์นะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรนะคะ คนวันเสาร์นะคะแปดไม้เท้านะคะ ก็จะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ รวมถึงใครบางคนมักจะทำงานมากกว่าสองอย่างนะคะ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่ขยันนะคะ ไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่เฉยนะคะนะเรียกว่าชอบเดินทางนะคะนะใฝ่รู้ชอบเรียนรู้นะคะนะเพราะฉะนั้นหน้าที่การงานนะคะ เรียกว่าประสบผลสำเร็จดีค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลขสี่มีเลขหกแล้วก็เลขหนึ่งนะคะ ที่จะให้โชคที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ประจำวันเสาร์ที่หกนะคะ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ